ดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับไอดินอีกแล้วนะครับกับช่อง 2i Family วันนี้ไอดินก็จะมาพามาโยนห่วงนะฮะลงขวดนะฮะแล้วใต้ขวดนี้ก็จะมีหมายเลขอยู่นะครับ
แบบนี้
ใต้ขวดนี้จะมีหมายเลขอยู่นะ และหมายเลขนั้น
นี่คือเขาวงกต
ก็จะมา
ไหนลองยกให้ดูหน่อยไหนลองยกให้ดูหน่อย
เทียบกับ ไหนไอดินลองยกขวดให้ดูหน่อยครับ
ไม่จะม
นี่ฉลากอยู่นะครับเป็นหมายเลข
ี ฉลากอยู่เป็นหมายเลขอยู่นะครับ
แล้วก็มาจับเป็นรางวัลนี่ครับว่าใครจะได้กิน
อันนี้เป็นของกิน
ราง มีมะนาวด้วยนะครับ
แล้วของเล่น
ใครโยนได้ตัวเลขไหนก็จะต้องมากินของตามหมายเลขนี
แล้วของเล่น้แล้วก็ได้ของเล่นด้วย
โอเคโอเคใครเริ่มก่อน
ใครจะเริ่มก่อนน้องดินจะเริ่มโยนเป็นคนแรกนะครับเพราะว่าและ
ไอดินโยนคนแรก
โยน3ห่วงนะครับได้คนละ3ห่วงก่อนนะฮะ
จริงจริงตรงไหน
ยืนตรงนี้แหละ
น้องดินโยนก่อนเลย ลงไหม ไม่ลง ห่วงที่2ไม่ลง
ยืนตรงนี้
ขยับหน่อย
เย้ มาแล้วเบอร์อะไร
ได้เลขอะไรครับแม่สายแกะหน่อยนี่ให้แม่สายแกะหน่อย
เลขอะไรบอก
เลขอะไรบอกเลยลูกแกะเลยครับ เลขอะไรเอ่ย
เลขสี่
เลข 4
เลขสี่ค่ะ วันไหนเลขสี่เดี๋ยวไปดูซิ
เลข4มีอะไรเอ่ยดูซิไหนเลข4
วันไหนเลขสี่
อุ้ยได้เยลลี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เยลลี่อะไร
อะไรฮาริโบ
ไปเลยจ้าเยลี่
ให้น้องดีกินชิ้นหนึ่งเลย มากินเยลลี่โชว์ชิ้นหนึ่ง
ยิ่งทีอันนี้ขอกินอันนี้หมดเลยได้ไหม
ได้อันนี้เป็นเยลลี่หนอน
ได้อะ กินดีๆนอนเข้าปากนอนเข้าปาก
อร่อยไหม
นะครับอันนี้ตามแม่สายแล้วครับมาลุ้นกันครับแม่สายจะได้กินมะนาวไหม เอาแล้วครับ
เอาอุ่นเอาคนไหนลูก
หุ่นย้อนไว้ ตึงไม่ลง <laughs> น้องไงดี ตึงไม่ลง
เอ้
เอ้ยแม่สายลงไปแล้วน้องนี่แกะหน่อยไหมอ้าว
ย
มีไหม อ้าวไม่มีได้เลขนี้แกะเลขนี้ให้แม่เลย
เรียกอะไร
ไม่รู้ครับต้องแกะแล้วบอกแม่ด้วยครับ
แต่เดียว
เลขอะไร ได้ไหมลูก เลขอะไรครับชูด้วย
เลขอะไร
หนึ่ง
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอันไหนคือเลขหนึ่งคะ
ไหนคือเลขหนึ่งแม่สายจะได้กินอะไร
อันไหนคือเลขหนึ่ง
นี่เยลลี่นี้เปล่านี่เยลลี่อีกแล้ว
เอ๊ะอะไรเยลลี่ octopus
อ่ะไหน
ไม่ใช่ได้เยลลี่ octopus
งานหนูอยากได้
ให้แม่กินก่อน
พี่ขาอันนี้
นี่เยลลี่ octopus ค่ะ
คืออะไร ขอบวงเดียว
ไออุ่นกินได้ไหม
ได้ไหม ไออุ่นกินไหม ไออุ่นเห็นก็
อันนี้เห็นเนี่ย
<laughs> เห็นขยับเลย
เฮ้ยดีมันเป็นน้อง
ไอดินนี่ไอดินอันนี้ออสทุกพุทธนี่ น้องไอดินเดี๋ยวแบ่งให้แม่ตายกินก่อนแล้ว
โอ้
แม่ตายกินออกโทพุทธ
ดูนะแล้วอย่าเอามือทั้งตัวเลยนะ
มันดิ้นไหมมันจะดิ้นไหมในปากอะดิ้นไหมดิ้นไหม
ดินได้ยัง
ไหนอะปลาหมึกอะ
ของ
เข้าปากไปหมดแล้ว
มา ตามพ่อโบ้แล้ว สามห่วงใช่ไหมครับ มีเด็กมาแกล้งเลย พ่อถ้าพ่อได้กินมะนาวนี่กินแทนพ่อนะ ไม่ลง แล้วคนไม่ลงนะครับ ต้องปั่นจิ้งหรีด10 รอบนะ
พอบัวแล้ว
เย้
นั่นเรื่องอะไรเรื่องอะไรก่อน
เลขอะไรดิแกหน่อย
สาม
ใช่เปล่านี่ ไม่ใช่เลข3เลข9
อันไหนเลขเก้า
ป้า พ่อได้กินป๊อกกี้
บักกี้ได้แค่ตัวเย็นมา
เจ๊ตัวเย็นมาด้วย
นั่นมันเลขหกเปล่าวะ
9ครับ
ไหนอะ
9นี่พ่อเขียนเองไม่ขวดไม่รู้ล่ะ
พ่อรู้อยู่คนเดียว พ่อเขียนรู้อยู่คนเดียว
นี่กินไอ้คน
นี่ตาดินมาก
อร่อยเลย
มาต่อไปตายดีแล้ว ตอนนี้เราเหลือขวดอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ขวด10ขวดอ้าวอีก2ห่วง
นี่ขวดไหน อีกสองห่วง
โยนอีก2ห่วง
โยนอีกสองห่วง
ได้ลงไปแล้วหนึ่งขวดนะคะ
โอ้
ไอดีโยนใกล้มาก
ไอ้ดินตรงนี้ ยืนตรงนี้อ่ะยืน เ
เจกอะไร
จ็ด ไม่ได้
เจกอะไร
หายรวยๆนะคะ
เลย
ค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคอ
เลขอะไรนะ
7 กับ 5
เลข5นะฮะ
7 กับ 5ดูซิได้ไหน
ไหนเลข7ไหนเลข7 8 7สตรอเบอรี
ได้สตรอเบอรี่
่ เลข5ได้ถั่วครับ
ถั่วทอง
นี่อยากได้อยากแล้ว
สตรอเบอรี่โชว์หน่อย
เอาคำเดียวคำเดียว
กัด
อันน่
รสชาติเป็นไงบอกเขาหน่อย
เป็นไง
เป็นไงเปรี้ยวไหมเรากินชิมหน่อยชิมหน่อยไหม กัดเลยกัดเลย
อร่อยใช่ไหมล่ะ เป็น
เดี๋ยว
เปรี้ยว
นะเปรี้ยวจะสลบไปเลย
เปรี้ยว กินถั่วกินถั่ว นี่แกะถั่วของน้องไอดินนะฮะ อ้าว แบมือแบมือ
โอเคไหม
โอเคไหม
โอเคต่อไปตาคุณแม่
อันนี้วนมาที่แม่ซ้ายอีกรอบแล้วนะครับมาลุ้นกันครับว่าแม่ซ้ายจะลงไหม โอ้ยง่วงไปแล้ว <laughs> มีเด็กเต้นให้ดูครับ เฮ้ย
ได้หนึ่งห่วงจ้า
เฮ้ยดูครับแม่ซ้ายได้อะไร
เลขอะไรดี เลข8เปล่า ไม่เป็นไรครับ เลขอะไร
เลขหก
โอ้กินอะไรอ่ะ
หกได้อะไรได้มะขาม
มะ ขามเปรี้ยวแน่เลยอ่ะมะขามแช่น้ำผึ้ง
แม่ซ้ายต้องมากินมะขาม เอาละครับมะขาม
แม่ที่แพ้แม่
อุ่น
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อืมอร่อย
เป็นไงรสชาติ
อร่อยชื่นใจ
น้องดินขอลองบ้างครับ
อร่อยไหม
เป็นไง
อร่อยออกจากปาก
เอาดูเก็บด้วยดินเก็บเอากินใหม่ลงไปเดี๋ยวค่อยเก็บ
อร่อย
อร่อยมาต่อไปตาพ่อแล้ว นี่ อุ้ย แล้วพ่อลง3อันติดนี่ น้องดินเต้นโชว์นะ พ่อได้เลขอะไรบ้าง พ่อได้เลขอะไรบ้าง
เอาตัวช่วยร่วมแกะเลย
แปด
ฮะ
พ่อได้แปด
เลข8เลขอะไร เลขอะไรครับ11พ่อได้ปีโป้
เปเปอร์หนึ่งอันนะ
กับมะนาว
โก้ก่อนนะ
โดนแน่
บีบให้หมดเลย ไอ้ที่ดูหน้าพ่อ บีบให้หมดเลย พอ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  เปรี้ยวสะใจมาต่อไปตายดิน
ไม่ผัดจิ้งหรีดนะไม่ลงอ่ะ เอาแล้วเอาสุดท้าย
ไม่ลงครับ
ผัดจิ้งหรีด เดี๋ยวพ่อ
ไอพ่อทำให้ดูทำพร้อมกัน
ทำมองพ่อ อย่างนี้ก็ได้ จับหูไว้ เอานิ้วมา จับแค่แบบว่า อย่างนี้
อะไร
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จับหู
อ่ะก้มลง
ก้มลง นับ
หมุน
5 รอบพอดีนะ 1
เอาแล้วไปเดินตามตูดพ่อทำไม
2 3 4 4แล้วอีกครั้งหนึ่ง
พ่อมึนแทน
พอนั่งก่อน
พ่อมึน ไอ้ดินก็มึน
นั่งก่อนนั่ง
ใครตาใครอ่ะ
ตามแม่แล้วนะครับ ตามแม่ซ้ายอีกรอบนะครับ ไม่ลงนะครับปั่นนะครับปั่นนะครับปั่นนะครับ เฮ้ยเลขอะไรลูก
เลขอะไรครับโชว์ครับโชว์ที่พ่อเลยลูก เลขอะไรครับ
เลขอะไรครับ
น้องไม่จอยเลยน้อง ไม่มีตัวเลข
มีไหม ไม่มีตัวเลขก็แสดงว่าต้องลุกนั่ง10
เย่ไม่ต้อง
ที เอาแม่ตายลุกนั่ง10 ที
โอเค นับนะ
หนึ่ง สอง
2
สาม
น้องชอบเหรอ
3
สาม สี่
4
ห้า
5น้องยิ้มแล้วน้องยิ้มโอ้
เจ็ดแปดเก้าสิบ
8 8เองลูก9 10
ขอห่วงหน่อยดิ
เอาต่อไปแล้ว
แล้วใครจะหนีแล้วจะโยนสามห่วงยังไงอะ
เดี๋ยวดึงได้โดนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพ่อจะทำไมหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยเจ็บไหมครับ ฮะ ฮะ
เจ็บสิ
ตอบให้
เดินไม่ดูอ่ะ
โอ้มัน
ไอดีนพ่อเตรียมปั่นจิ้งหรีดละ
เริ่มไกลครับไกลยิ่งยากครับ
ไปพ่อปั่นจิ้งหรีด10 รอบ
พอปั่นจิ้งหรีดก่อน
อันนี้โดนทำโทษครับปั่นไม่ลง
1 2
ให้พ่อ
3
20
4 5
นี่ดูพ่อมึนแน่
6 7
เล่นกับเราเหรอ
8 9
เอ๊ะ
ไอดิ
ขยับไม่ได้
แล้วจะโยน
จะดึงงั้นเนี่ยก็อย่างนี้เอาดิ
ไก่
มีคนขี้โกงหนึ่งอัตรา โอ้โห มีคนขี้โกงนะครับ
เลขอะไรครับ
สอง
สอง
เบอร์2
ตัวสองนี่ได้กิน
อ่ะแกะให้หมดก่อนสิลูก
สอง แล้วก็เบอร์10
นี่
ฮะ12อุ้ยรถแม็กควีน โชว์ของขวัญหน่อยโชว์ของขวัญแม็กควีนหน่อย ได้รถแม็กควีน
อะไรพวกเอามาเยอะเกินเหรอ
แล้วก็ ได้กิน รสสาหร่าย
เดี๋ยวจะกิน
แล้วเบอร์10 อ่ะเบอร์ 10อ่ะ
เปโป้ของพ่อครับเบอร์10ได้กินสาหร่าย
ยำสาหร่าย
เดี๋ยวยังกับกินจำใจ
กินนี้ก่อนโชว์ก่อน นะ ฮัลโหลเส้นยาวของ กัดหน่อยโชว์หน่อยเดินมาหน่อย
ถอยหลังเลยถอยหลังเลย
อร่อยไหม เป็นไงรสชาติบอกเพื่อนหน่อยอร่อยไหมครับ เอาใหม่นะ นี่ครับยำสาหร่ายน้องไอดิน มาดินมาชิมยำสาหร่ายหน่อย อร่อยแน่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก ลองชิมนะครับ
ดูพี่ดูพี่
อร่อยอะครับอร่อยอร่อยกินใหญ่เลยค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยวติดคอครับ
ค่อยๆครับค่อยๆครับ ไอดินชอบกินมากยำสาหร่าย
อันนี้เหลือขวดสุดท้ายนะครับเราขอให้ดินโยนคนเดียวเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าดินจะโยนลงหรือไม่พ่อขอเขตนี้ครับ ปลายนิ้วอยู่ตรงนี้ครับปลายนิ้วครับเอาโยน โอ้ รู้ได้ไง เขาเหลืออันสุดท้ายใช่ไหมครับ โอ้ยดินจะได้กินอะไร
โยนเข้าดินไหม
ดูไหม ขาไก่ อันนี้ได้กินขาไก่ครับแต่ดินจะรู้ไหมว่าขาไก่อันนี้ รสอะไร
รถแข่ง
ไอดินระวังล่วง
มาทางนี้ครับลูก เอาหนึ่งชิ้นก่อนนะครับลองก่อนลองก่อนถือเลยเลย
เป็นไงครับ
เป็นไงครับบอกก่อน
<laughs>
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
กินได้ไหม
ไปกินน้ำแล้ว ไปกินน้ำแล้ว
เจอขาไก่รสเผ็ดไปนะครับถึงก็หมดแรง
หมดเจอไปกินน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็ขอลากับก่อนครับกับเกมโยนห่วงใส่ขวด กินของ คลิปหน้านะครับเราจะมาเล่นเกมอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันได้นะอย่าลืม
เล่นเกมมาแล้วลูกชายที่กลัวที่รู้อยากได้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 2i Family แก๊ง บ๊ายบายก่อนน้อยดินอ้าวไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้วครับนักรบ